สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพสปอยหนัง ช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวอันลึกซึ้งและน่าสนใจของหนังและซีรีส์ที่คุณชื่นชอบ ในวันนี้ครับเรามีเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจมาเล่าสู่กันฟัง The Wild Robot นิยายเยาวชนยอดนิยมจากปีเตอร์บราวน์ที่เล่าเรื่องราวการผจญภัยของหุ่นยนต์ในโลกของธรรมชาติ โดยในหนังเรื่องนี้ครับจะเล่าถึง Roz หุ่นยนต์ที่พบว่าตัวเองติดอยู่บนเกาะร้าง เธอต้องเรียนรู้การอยู่รอดในป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายและความแปลกใหม่ พร้อมกับสร้างมิตรภาพที่ไม่ธรรมดากับสัตว์ป่าบนเกาะ โดย The Wild Robot ครับไม่ใช่แค่เรื่องราวการผจญภัยแต่ยังเป็นบทเรียนเกี่ยวกับธรรมชาติ มิตรภาพและความหมายของการเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมสปอยหนังเรื่อง The Wild Robot กันได้เลยครับ
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัว รวมครบจบในที่เดียว
โดยเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ได้เปิดเรื่องบนเกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งครอบครัวนาคได้พบกับหุ่นยนต์ที่ถูกคลื่นซัดมาเกยตื้นบนโขดหิน หุ่นยนต์ Roz ที่ได้รับการออกแบบให้เป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วยทำภารกิจต่างๆให้กับผู้เล่น โดยคลื่นซัดเข้ามาใส่ Roz เธอปีนขึ้นไปบนกำแพงในขณะที่เห็นปูไต่ขึ้นไป ปรับตัวและเรียนรู้การเอาชีวิตรอด โดย Roz พยายามจะช่วยเหลือสัตว์อื่นๆในป่า แต่สุดท้ายเธอก็ทำให้พวกมันตกใจหรือโกรธ เพราะการสื่อสารกันที่ผิดพลาด Roz จึงตั้งโปรแกรมให้ตัวเองเรียนรู้ภาษาของสัตว์ โดยใช้เวลา 2-3 วันกว่าพวกมันจะเข้าใจกันอย่างสมบูรณ์แบบ สัตว์เรียกเธอว่าสิ่งนั้นหรือว่าสัตว์ประหลาด พวกมันพยายามจะทำลายเธอ แต่สุดท้ายก็ต้องวิ่งหนีเมื่อเห็นว่าเธอสามารถรักษาตัวเองได้จากการถูกชนล้ม แล้วเมื่อถึงเวลาว่าง Roz ก็จะพยายามเปิดใช้สัญญาณภายในตัวของเธอ เพื่อเรียกผู้สร้างของเธอ Universal Dynamic เพื่อให้ช่วยเธอนำกลับคืน เธอถูกฟ้าผ่าและแรคคูนตะกละก็เข้ามาหาเธอ มือของ Roz พยายามต่อสู้กับแรคคูนและช่วยให้เธอกลับมาเป็นปกติได้ โดยแรคคูนตัวหนึ่งขโมยสัญญาณของเธอไป และ Roz ก็ไล่ตามมันไป แต่สุดท้ายก็ไปรบกวนหมีที่ชื่อว่าทอน โดยหมีไล่ตาม Roz หลังจากฟันเธอ ทำให้ Roz ตกจากเนินเขาและชนต้นไม้ ทำให้รังของห่านพังเสียหาย หลังจากนั้น Roz ก็พบว่าเธอได้ฆ่าแม่และไข่ของมันโดยไม่ได้ตั้งใจ เหลือไว้เพียงไข่หนึ่งฟอง Roz ก็เอาไข่ไปด้วยและพยายามจะรักษา แต่จิ้งจอกที่ชื่อว่าฟิงซ์ก็ขโมยไข่ของเธอไป Roz จึงไล่ตามฟิงซ์และเอาไข่ขึ้นมาได้ หลังจากที่มันตกลงไปบนตัวเม่น Roz จึงดึงขนแหลมของฟิงซ์ออก แล้วเห็นว่าไข่กำลังฟัก ลูกห่านตัวเล็กจึงโผล่ออกมา และประทับลอยบนตัว Roz โดย Roz นั้นพยายามจะปล่อยลูกห่านไว้ตามลำพัง เพราะคิดว่าเธอทำภารกิจได้สำเร็จแล้ว ลูกห่านยังคงติดตาม Roz ต่อไป แม้ว่าเธอจะพยายามเปิดใช้งานสัญญาณอีกครั้ง แต่สุดท้ายเขาก็ทำลายมันเสียเอง โดยหลังจากนั้น Roz ก็ได้พบกับตัวพอสซัมที่ชื่อว่าพิงเทลและลูกๆทั้ง 7 ของเธอ หลังจากที่รู้ว่า Roz ไม่มีอันตราย พิงเทลจึงอธิบายว่าลูกห่านมองว่า Roz เป็นแม่ของเขา แม้ว่า Roz จะไม่คิดว่าเธอถูกโปรแกรมให้เข้าใจว่าความเป็นแม่
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
แต่เธอก็ยอมรับหน้าที่ใหม่นี้เอาไว้ หลังจากที่พิงเทลได้อธิบายว่าเธอเลี้ยงลูกห่านแบบไหน หลังจากนั้นฟริงส์ก็เข้าร่วมกับ Roz เพื่อเสนอที่จะช่วยเลี้ยงลูกห่านของเธอ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะได้รับอาหารฟรีจากมัน Roz จึงตั้งชื่อลูกห่านว่าไบรท์บิลและสอนให้เรียกเธอว่า Roz เนื่องจากเขาไม่สามารถอ่านออกเสียงชื่อเต็มของเธอได้ Roz เห็นบีเวอร์ที่ชื่อว่าแพดเดิลมาเรียนรู้ที่จะสร้างบ้านที่ใหญ่พอสำหรับตัวเองไบรท์บิลและฟริงส์และเมื่อไบรท์บิลมีปัญหาในการนอนหลับฟริงส์ก็เล่าเรื่องราวให้เขาฟังโดยทำให้ Roz ดูเหมือนว่าเป็นฮีโร่ที่ช่วยไบรท์บิลเมื่อเขารู้สึกเศร้า โดยเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปหลายเดือนต่อมาโค้ดของ Roz ก็ได้ถูกตั้งโปรแกรมใหม่ โดยคำพูดของเธอจะดูปกติมากขึ้นและไม่ใช่หุ่นยนต์ไบรท์บิลโตขึ้นและยังคงเรียนรู้ที่จะว่ายน้ำก่อนที่ Roz จะพยายามสอนให้เขาบินห่านตัวอื่นดูถูกไบรท์บิลเนื่องจากเขาทำตัวพฤติกรรมเหมือน Roz และตัวเล็กมากเมื่อเทียบกับตัวอื่นพวกเขายังบอกความจริงกับเขาว่า Roz เป็นผู้รับผิดชอบต่อการตายของแม่และพี่น้องที่ยังไม่ฟักของเขาทำให้ไบรท์บิลไม่ยอมรับว่า Roz เป็นแม่ของเขาโดยหลังจากนั้นครับ Roz ได้กลับไปที่ถ้ำของเธอที่ถูกคลื่นซัดขึ้นมาและพบกับซากหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าลอสซัมตัวอื่นที่แตกหักและเป็นสนิมเธอก็จัดการเปิดหุ่นยนต์ตัวหนึ่งขึ้นมาได้สำเร็จเพราะเธอคิดว่าเป็นแม่และกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปอีกแล้วหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งที่พบว่า Roz ได้ตั้งโปรแกรมตัวเองใหม่ขึ้นมาจากนั้นจึงให้สัญญาณแก่เธอเพื่อเรียก Universal Dynamic เพื่อนำตัวเธอกลับคืนมา Roz เตรียมตัวออกเดินทางแต่หลังจากที่คุยกับฟลิงส์แล้วเธอก็ตัดสินใจจะช่วยไบรท์บิลเรียนรู้การบินให้เสร็จเธอจึงขอความช่วยเหลือจากห่านที่แก่กว่าที่ชื่อว่า Thunderbolt Roz และไบรท์บิลเริ่มที่จะก้าวหน้าแต่ Roz ก็ถูกห่านที่เฝ้าสังเกตที่ชื่อว่าล็อกเน็กสังเกตเห็นเขานำฝูงห่านอพยพเข้ามาโดยเขาบอกว่ามันน่าประทับใจมากที่ Roz สอนไบรท์บิลได้ดีแต่ยังสังเกตเห็นว่าลูกห่านนั้นพิเศษกว่าห่านตัวอื่นๆแต่เขาเตือน Roz ด้วยว่าพวกมันจะออกเดินทางไปอีกที่ใน1สัปดาห์ข้างหน้าและเขาต้องฝึกฝนความอดทนของตัวเองในที่สุดวันอพยพก็มาถึงไบรท์บิลเข้าร่วมกับนกตัวอื่นบนท้องฟ้าได้สำเร็จ
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
แต่ Roz ก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะต้องบอกลาเธอจึงวิ่งไปบนพื้นที่สูงเพื่อจับไบรท์บิลอีกครั้งร็อกเน็กเห็นสิ่งนี้และสั่งให้พวกมันบินเข้ามาใกล้พอที่ Roz จะได้เห็นพวกมันอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้น Roz ก็ไปเปิดสัญญาณ โดยสัญญาณนั้นไปถึงสำนักงานใหญ่ของ Universal Dynamics แต่สุดท้ายเธอก็ปิดมันและกลับไปในป่าของเธอ โดยภาพได้ตัดกลับมาที่เหล่าฝูงนกที่ต้องเจอกับพายุอันรุนแรงระหว่างการอพยพ พวกมันต้องหาที่หลบภัยในเรือนกระจกที่เป็นสำนักงานใหญ่ ในขณะที่พยายามไม่ให้ถูกจับได้ไบรท์บิลก็ถูกหุ่นยนต์ Roz ซูมตัวอื่นๆสังเกตเห็น ซึ่งทั้งหมดจะเปิดใช้งานและมองว่านกเป็นแมลงรบกวน ก่อนที่พยายามจะจัดการพวกมัน ล็อกเน็กสังเกตเห็นว่าการที่ไบรท์บิลเคยชินกับ Roz ทำให้เขาจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการจัดการกับหุ่นยนต์เหล่านี้ หุ่นยนต์ติดอาวุธตัวอื่นเริ่มปรากฏตัวขึ้น ยิงเลเซอร์ใส่ฝูงนก ไบรท์บิลได้พาพวกมันไปยังทางออก แต่ล็อกเน็กก็ยิงปืนใส่ฝูงนกจนตาย ภาพได้ตัดกลับมาที่ Roz ที่ตื่นขึ้นอีกครั้งในบ้านและพบว่าฟิงซ์กำลังนอนอยู่ข้างๆของเธอ เนื่องจากพายุหิมะและอุณหภูมิที่หนาวเย็นทำให้สัตว์อื่นๆมีชีวิตรอดได้ยาก Roz จึงได้ออกผจญภัยในอากาศอันหนาวเย็นกับฟิงซ์เพื่อไปเอาสัตว์ทั้งหมดในป่ากลับมา แม้แต่ทรอนด้วย แต่อย่างไรก็ตามสัตว์ต่างๆก็กลายเป็นศัตรูกันจากการถูกอัดแน่นอยู่ในบ้านของ Roz
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
ทำให้ฟิงซ์ต้องพยายามเข้ามาแทรกแซงและขอสงบศึก ทรอนเธอจึงเห็นด้วย หลังจากนั้นสัตว์อื่นๆก็ถอยไปเพื่อจะได้จำศีล โดยภาพตัดกลับมาในฤดูใบไม้ผลิ สัตว์ต่างๆก็ออกจากบ้านและนกก็กลับมาจากการอพยพ ไบรท์บิลทักทายฟิงซ์อย่างมีความสุขอีกครั้ง แต่เขากลับเข้าร่วมกับห่านที่ไว้ทุกข์ให้กับล็อกเน็ก เมื่อไบรท์บิลไปหา Roz เธอก็ได้ออกจากบ้านไปแล้ว โดยภาพตัดมาที่ Roz ที่เดินทางไปเรื่อยๆจนกระทั่งยานของ Universal Dynamics ลงมา หุ่นยนต์หนวดยาวที่ชื่อว่าวอนตราถูกส่งมาเพื่อนำ Roz กลับบ้าน เนื่องจากหัวหน้าของ Universal Dynamics ต้องการข้อมูลที่เธอได้รับระหว่างที่เธออยู่บนเกาะ Roz เต็มใจเข้าร่วมกับวอนตราแต่ฟริงส์ก็มาถึงทันเวลาเพื่อบอกกับ Roz ว่าไบรท์บิลกลับมาหาเธอแล้ว Roz เมื่อได้ยินดังนั้นจึงวิ่งหนีวอนตราจึงส่งหุ่นยนต์ UD ตัวอื่นเข้าไปตามล่าเธอ สัตว์ตัวอื่นร่วมมือกันปกป้อง Roz โดยล้มหุ่นยนต์ลงและแยกพวกมันออกจากกัน แต่อย่างไรก็ตามวอนตราก็ทำให้หุ่นยนต์ทำลายตัวเองทำให้ป่าถูกเผาแล้วใช้โอกาสนี้เพื่อจับตัวกับ Roz ตัดกลับมาที่ไบรท์บิลครับได้นำห่านตัวอื่นไปช่วย Roz และวอนตราบอกเธอว่าจะต้องลบความทรงจำเพื่อตั้งโปรแกรมใหม่ให้กับห่านตัวนั้น เขาพยายามจะฝ่าเข้าไปข้างในได้สำเร็จ และพบว่าตัว Roz นั้นดูเหมือนจะถูกปิดตัวเองอยู่ ไบรท์บิลก้มหน้าลงข้างๆของเธอ เธอเรียกว่าแม่ และบอกว่าเขารักเธอทำให้ Roz กลับมามีพลังอีกครั้ง เนื่องจากพลังงานส่วนใหญ่ของเธอไม่ได้มาจากหัวของเธออีกต่อไป แต่มาจากที่ที่เคยเป็นแก่นเดิมของเธอ เธอจึงบอกกับไบรท์บิลว่าเธอรักเขาด้วย และตัดมาที่วอนตราครับที่พยายามจะล้มห่านตัวอื่นลง โดยในขณะที่มือของ Roz นั้นก็หลุดออกมาเพื่อเปิดแผ่นแม่เหล็กที่ดูดพลังทั้งหมดของวอนตราออก วอนตราได้ใส่ไบรท์บิลเข้าไปในร่างกายของเธอ ในขณะที่ห่านตัวอื่นก็ตกลงสู่ป่า เรือก็เริ่มที่จะจมลง แล้วสัตว์ตัวอื่นๆก็ไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่สูงขึ้นในป่า ซึ่งแพทเดลเลอร์พยายามจะกัดแทะมาเป็นเวลานาน โดยเส้นทางน้ำของแม่น้ำเข้าไปในป่าเพื่อดับไฟ แล้วเมื่อควันเริ่มจางลง สัตว์ตัวอื่นก็ส่งเสียงเชียร์ให้ Roz เป็นฮีโร่ แต่อย่างไรก็ตาม เธอบอกว่าเธอยินดีที่จะกลับไปอยู่ที่ Universal Dynamic เพื่อความปลอดภัยของสัตว์ตัวอื่นๆ เนื่องจากวอนทราได้เตือนเอาไว้ว่า พวกมันจะกลับมาหา Roz อีกเรื่อยๆ ฟริงส์รู้สึกเศร้าใจเพราะคิดว่าเขากำลังจะสูญเสียเพื่อนเพียงคนเดียวของเขา จนกระทั่งพิงเทล ทรอน และแพทดิเลอร์ รวมถึงสัตว์ตัวอื่นบอกว่า พวกมันจะเป็นเพื่อนของเขา ซึ่ง Roz ได้บอกลาไบรท์บิลและสัตว์ตัวอื่นๆทั้งหมดในขณะที่เธอกำลังรอยาน Universal Dynamic อีกลำกลับมา โดยหลายเดือนผ่านไป สัตว์ต่างๆก็เริ่มสร้างบ้านใหม่เพื่อหลบหนาว ฟลิงส์ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Roz ให้กับสัตว์เล็กๆฟัง จากนั้นเราก็เห็นว่าเธอทำงานในเรือนกระจก โดยใช้ชื่อเดิมว่า Rozzum อีกครั้ง โดยไบรท์บิลได้ออกมาจากพืชผลไม้ต้นหนึ่ง เพื่อไปหาเธอ โดยเธอพูดว่า คุณเรียกฉันว่า Roz ก็ได้ จากนั้นไบรท์บิลก็กอดแม่ของเขาอีกครั้ง และนี่นะครับก็คือเรื่องราวอันสุดแสนประทับใจของ The Wild Robot การผจญภัยที่เต็มไปด้วยข้อคิดที่เกี่ยวกับธรรมชาติ มิตรภาพและความหมายของการอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ โดย Roz สอนให้เรารู้ว่าถึงแม้เราจะต่างกันแค่ไหน แต่ความเมตตาและความเข้าใจก็สามารถสร้างสายใยที่งดงามระหว่างกันได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ แล้วอยากติดตามสปอยหนังและซีรีส์ที่น่าสนใจเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเทพสปอยหนังเอาไว้ด้วยนะครับ ทุกคอมเมนต์และการสนับสนุนของคุณ เป็นกำลังใจที่สำคัญในให้เราช่วยสร้างเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ